กันเว้ย
เอา ขาเก้าอี้เจ้าคือบ่ซ้ำกันบาดนี้เบิ่งแหน่
ฮะนี่ นี่ นี่ขาหน้านี่ขาหลัง เห็นตาบ่นี่ขาแขนใส่จังซี่นี่
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
ใส่จังซี่ นี่
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
นี่ ใส่เข้าไป จังซี่ นี่
It's kinda funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
ที่หลังใส่ เข้าไป ใส่เข้าไปนี่นี่เห็นบ่เอี่ยวนี่
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
เบิ่งเห็นมีตาบ่ ห่วย
ตายละ
signs.
สร้างมาละบาดนี่โอ๊ย
Is this really happening?
โอ้นี่ตีแล้ว
Can't believe it's true.
โอ้ ย งาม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 ปา
I'm just as surprised as you.
ดหลายแขนเว้ยนั่งเบิ่งกันนะ ของสร้างตัวกับใหญ่บ้านพ่อบ้านเป็น
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
อุ้ย นั่งดีนั่งดี เว้ย แขนก็มีวางหลังก็มีพิงบาดนี่แจ๋วแจ๋ว ปาดเก้าอี้อ่ะสร้าง
จังซี่
เอ่อสร้างก็สินั่งเบิ่งพุ่นน่ะโยกซ้ายโยกขวา
ซ้าย หนา
อ่ะเราไปเบิ่งรายละเอียด
หนาสองนิ้ว
Life lessons come one in a dozen.
อืม
ขาก็ใหญ่
The other eleven give
พุ่นน่ะเอ
ขาก็ใหญ่
something from nothing.
อ
ขาใหญ่
I sit here looking
อ่า
ขาใหญ่ขาใหญ่
for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
แข็งแรง
แรงพุ่นน่ะเอ
แข็งแรง
You gave me the soul I have today.
้ ยนี่แหละงาน งาน เรา
Without you, I never could have moved away.
แข็งแรงมากเลย
But now I see what you teach.
เออ
I do believe I always should have stayed.
เอ้ยงานเก้าอี้เดียว
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ขั้นตอน ใส่ที่นั่ง
Is this
ใส่ขาข้างหลังข้างหน้าแล้วเรียบร้อยก็จะเหลือ
really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours
โอ้ยใส่แบบนี้เนาะบัดนี้งามงาม นี่ไม้ลักษณะใส่ ด้านนี้ก็จะคือด้านข้างหลังเสาข้างหลังเสาพิงหลัง นี่ เทคนิคในการขัดก็จับให้แน่นๆเลย อ่าแล้วก็ ขัดไปมา บน ไม้ อ่ะนำมาประกอบเลยค่ะ
อ่า
อ่านี่ลักษณะการใส่ก็จะมีบากด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็วาง
ใหญ่หนา แข็งแรง
อ่าบนขาข้างหน้าอ่าใส่แบบนี้เลย
เห็นไหม
เดี๋ยวค่อยยึดอีกทีค่ะโอ้โห ลายสวยมากๆเลยไม้ยังเฮ้อนี่ แนะนำไม้
ตัวนี้เป็นไม้มหาด
ไม้มหาดที่มีลูกกินได้ค่ะทุกคนเป็นไม้
ตายลูก
บ้านเรานี่เองค่ะ ก็จะมีด้านหลังที่จะใส่ เกลียวความยาวอยู่ที่สองเมตร ค่ะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ เลย นี่ก็คือการล็อก พิงหลังของเก้าอี้ของเราเก้าอี้เดี่ยว รูปแบบในการใช้ เกลียวเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดยาวสองนิ้ว สีเงิน แบบนี้เลย
ปึ๊บ
ส่วนไม้ที่ใส่ก็จะเป็นไม้ ไม้แดงอย่างแข็งเลยไม้พิงหลังเป็นไม้แดง
แดง ไม้แดงไม้แดงไม้แดง ไม้เต็ง
คัดสรรไม้แดงไม้เต็งแก่นไม้ทั้งนั้นเลย
แดงกับไม้เต็ง นะ สวยมาก
อ๋อ ก็เป็นการทดลองจากช่าง ผู้ทำ ทดลองว่าใช้เป็นยังไงบ้าง ตามนี้เลย